ทุกข์เห็นแล้วสมุทัยละละแล้วเนี่ยเกิดนิโรธนะกิเลสมันดับเล็กดับน้อยจนดับใหญ่จิตสลบดับ แยกรูปแยกนามเนี่ยมันจะวูบไปครั้งหนึ่งมันเหมือนสลบมันเหมือนตายไปอยู่ขณะสองขณะจิตนะ จากนั้นนะมันทำหน้าที่ safety cut จะละนะจิตและรูปและนามก็มารวมกันใหม่นะคะเข้าสู่ขันธ์ห้าที่ เป็นขันธ์ห้าที่สะอาดบริสุทธิ์ นะทุกข์เห็นแล้วสมุทัยดับนะละแล้วก็นิโรธแล้วดับแล้วนะคะเข้าสู่มรรคนั่นเอง เข้าสู่ทางอริยมรรคมีองค์แปดสายมัชฌิมาปฏิปทาการแต่ไม่เป็นทาสแล้วนั่นเองไม่เป็นทาสของกิเลส ความโลภความโกรธความหลงมันจะมันจะดับไปขณะที่เราอยู่กับลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มนี่แหละนะคะ ทั้งทุกข์ก็ดับไปทั้งสมุทัยก็ละแล้วนิโรธก็คือกิเลสดับแล้วดับจนสนิทไม่มีส่วนเหลือ เข้าสู่ทางมรรคมีองค์แปดทางสายมัชฌิมาปฏิปทา